Blackout.
เยยา
เฮ้ยขับรถได้ว่ะ
อ๋อ
เจ๊เด้
อ๋อ
เฮ้ยขอขอขึ้นหน่อย
อีกคันนึงเนี่ยมีคันเนี่ย
อ๋อ
ขอขอขึ้นหน่อยขึ้นได้ป่ะ
เป็นไงเนี่ย
กดตัวอีขึ้นพี่กดตัวอี เออ มันได้แค่แนวนั้นเลยนะ
เอ้ย โอ้ ขี่ตรงอย่างเดียวเลย
มันมันขับขับได้คนเดียวหรือเปล่า
นั่นไงเซอร่าเซอร่า
ต้า
ม่วง
ต้า
ใครคือม่วง
ไปฝังต้า
คือม่วง
ไหนอยู่ในรถเหรอ
แล้วใคร
ปืนใครถือปืน
นั่นดิ
ไอคนขับรถอะถือปืน
ใคร
ไอ้เป้ปะเป้ปะง่าว
ไอคนที่มัวแต่เล่นขับรถอะไอคนนั้นถือปืน
กำลังตื่นเต้นของใหม่
อะไรก็นะครับตอนนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยวกัน เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ได้อะขับได้
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้
ตรงๆนะ
ไม่ได้ได้แค่ขึ้นได้แต่ตรงตรงกับถอยหลัง
โทษผมไอ้ เออ
ครับแว้นแว้นกันให้เต็มที่ขอนั่งซ่วมเลย
เอ้า ตายเลยใครโดนโดนใครฆ่าเนี่ยเหลืออยู่สามคนน่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะผมนั่งซ่วม
เอาไอ้เป้
นั่งซ่วม
เอาแล้ว
เหลือเหลือแค่สองคนนั้นอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้สีม่วงนี่ใคร พี่ชื่อมิโกะ
ผมผมขาวอ่ะผมผมขาวรู้แค่นั้น
ตาย ตอนตายไปแล้วอ่ะ
ไอ้แม็กมึงถือปืนปะเนี่ย
โอ้มีที่ไหนล่ะมีแต่มือเปล่าๆนั่งนั่ง
ปืนมันร่วง อยู่ตรงรถอ่ะ ปืนมันร่วงอยู่ตรงรถสีฟ้า ใกล้ๆน้ำพุอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นน่ะ
ไอ้เป้มึงใช่ไหมมึงใช่ไหมพี่ยิงนะ
เฮ้ยระวัง
พี่ยิงนะไอ้เป้พี่ยิง
ระวังลูก
ไอ้เป้พี่ยิงนะ
ไอ้ปืนอยู่ไหน
เก็บ อยู่อยู่ใต้รถสีฟ้าอยู่ใต้รถสีฟ้า
มันมันเก็บไม่ได
ไอ้ชิด้ ชิด ลาก่อนลาก่อนแม่ยูนิฟอร์ม
โอ้โหแล้วคือเดินผ่านที่เขาฟันไม่โดด เล่นรถไฟกันอยู่
โจ โจ โจ
เฮ้ย
I can't remember the last time I
โจ
เฮ้ย
โจช่วยพี่ด้วย
well,
โจช่วยพี่ด้วย
anything.
Help Help
<laughs>
โจช่วยพี่ด้วยโจ โจ
วิ่งแล้วไอ้แล้ว
Sometimes I dream about cheese.
เรียกว่าดักหน้า
เก็บก็ไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
เจริญสัตว์อะบอกเลยว่าเจริญสัตว์อะ
กำลังกำลังสนุกเป็นไงดักหน้าเลย
แม่งแม่งมึงสึกกูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มึงรู้สึกแน่
แม็กช่วยพี่ด้วยแม็ก
มึงสึกไหม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราใกล้ๆเรามันฟันได้อะ
แม็กช่วยพี่ด้วยแม็ก
นี่ไง แม็กลบ รู้ตัวคนร้ายแล้ว
ไอ้แม็กไม่ชอบมั่ว
ใคร
ปุ้ง
เอาไว้
ใครเป็นเนี่ยสรุป
แซ่
ไอ้เป้เป็น
แม่งยิงขาแม่ง
ไม่รู้เห็นใครอยู่เดี่ยวยิงก่อนเลย
เนี่ยแม่งมั่วแม่งมั่วโคตรมั่วเลยมั่วแบบไทยเลย
โคตรมั่ว ทำไมโจรมันชนะบ่อยอย่างวะ
ตำรวจไม่รู้ใครเป็นโจรเลย ชิต
เออ
อุ้ย
แฮเป็นแน่นอนนี่นะหาหูเลยแฮเป็น
แรงมาก
Hello ฝันนี้ Hello baby
เอ้าน่ากลัว
มีปืนล่นอยู่ตรงเนี้ยมาเอาปืนดิเนี่ยเนี่ย
ใครใครคือวิกเตอร์พี่โจป่ะ
ใช่ใช่ใช่หลบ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 เร็วหลบเร็วหลบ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 
เอ้ยไปไปน้องไปไหนหรอกเนี่ยปืนหล่นอยู่ตรงเนี้ย
หลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยเกมมันเกมมันจะจบเนี่ยมาเอาปืนยิงพี่จบแล้ว พี่เป็นโจรพี่เห็นรอยเท้านะรู้ป่ะ
เออไม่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 รู้เห็นไง
มาโจยังเนี้ยเนี่ย ขอถึงยังไงเนี่ยที่พักเนี้ยที่พักแบบไก่ที่ห้ารอบบ่หาไก่
อะไร
อยู่ไหน
โจโจลงมาหาข้อแม่แก้ว
โอ้ชิต ไปแล้ว
โจ โจอีไหนแท้ เฮ้ยแบ็คแบ็คแบ็คแถวปืนเร็วแบ็คแบ็คแถวปืนเร็วเป็นจังหวะนี้แหละโจ้รอบแล้วแบ็คโจ้ของ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ว้าวว่าไงจ๊ะ
แบ็คยิง จังหวะนี้แหละ
มัน
โอ๊ย
มันเป็นแผน
เหรอ
แต่น่าโจ้พักนี้
เนี่ยอยู่ไหนกันวะ
อีกแล้วนำพุ
อยู่
แอบอยู่ไหนกันบ้างนี่ฟักแน่นอนระวังนะ
พี่พี่ชื่อ เอ่อ
ต้นไม้ต้นไม้เหมือนเห็นใครนะ
ฟอกตอสพี่ชื่อฟอก
เอ๊ะ
แต่ยิงแท้
แม็กยิงว่าอีกแล้ว
แม็กไม่ยิงโม่อ่ะแม็กไม่ยิงไม่รู้หายิงซะก่อน
มัน ร่วงไง เห็นเห็นใครแอบแอบยิงไว้ก่อนเลย
หนึ่งคนคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหน
เฮ้ยจริงอ่ะโจจริงอ่ะโจ
หายมาอยู่ตรงไหน นี่ไงเฮ้ยจุ
เอ้ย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 โจเอ้ยบักเติงจังหวะเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยปามีดเด้อ
โอ้ยเอาพี่อยู่ไหนวะ
ไหนวิ่งไหนวิ่งไหนวิ่งนู่น
เก็บมีด
มาโจบังอาจ ฝามีดยังโง่ ฝามีดยังลง
อีกแล้ว
ถ้าอูอู พี่ฟักเก็บปืนยิงยิง
โอ้ย
เดี๋ยวรอไอ้พี่ฟักพี่ฟัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลีมา
เฮ้ยแม็กข้างหลังเว้ยข้างหลัง
ลีมา ไม่นะจ๊ะ
ข้างหลังข้างหลังไม่แคร์แคร์คนมีปืนไว้ก่อน
ไอ้แม็กแม็กแม็ก
ไอ้แม็ก
ตายแล้วไหม
ไอ้แม็ก
เอาไว้
ไอ้แม็ก
ได้อ่ะ
ไอ้แม็ก
โอ้ใต้หลังเลยโจ้คุณเรื่อง
อ่า
โดน
ยิ่งยิ่งพลาดยิ่งพลาดยิ่งดี
สถานการณ์มันตึงเครียดจริงวะ อื้อ
โอ้โหไม่ทันนะ
แต่แต่เอ้ย
หาพี่ปักไม่เจอ
อะชอบ
คือคนด้านหลังไม่สนใจเลยมันไม่มีอะไร
มันไปครับไปแล้ว
ใครใครมีปืนหยิบเลยครับ
ครับ ถือมีดสีม่วงถือมีดเห็นแล้วเห็นแล้ว
สีม่วงเหรอสีม่วง
ยิงยิงยิงมันยิงมัน
อยู่ไหน
ยิงมันถือมีดมันถือมีด
อยู่ไหน
ข้างบนน่ะข้างบนหายไปแล้วชิดชิด
ไอเป้ไอเป้
ของ ชิดระวังม่วง
ขึ้นขึ้นขึ้นไปด้านบนขึ้นอยู่ข้างๆไว้
หัวละหัวละคนสีแดง
มันสีม่วงอ่ะมันสีม่วงอ่ะ
สีม่วงคือไอแม็กเหรอ
ชิด มันถือมีด
อันนี้แม็กอันนี้แม็ก
ฟักตอสใคร
เนี่ย
เดี๋ยวนี่แม็กนี่แม็ก
ฟักตอส
ออกตอนนี้แม็กสีชมพูนี่ผม
เขียวนี่แม็ก
เออไอเป้
โอ้ยไอ้เป้ไอ้เป้เลย
ไอเป้
ถือมีดอันเริ่มเลยอ่ะ
แดงเนี่ย แดงเนี่ยรอบ
มันถือมีดอันเริ่มเลย
ไหนใครสีแดง
สีดงสีแดงไม่มี
ไหนไอโจ้นั่งลงไอโจ้ไอโจ้
สีแดงเนี่ย
นั่งนั่ง
นั่งลงอ่ะ
นั่งโอเค
ไอเป้มึงมั่วแล้วมึงอ่ะ มึงอยู่ไหน
ชัวร์แล้วเต้เลย
หาอยู่นี่ หาล้มไปดูหากระโดดอยู่ต้นไม้แล้วหาล้มก่อนจากความตาย
มัน เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามา ของดีของดี อาร์โนชวาชเวเกอร์
อ๋อ กูอยากจะยิงไอ้โจ้มากเลย
มันอยู่ที่แคบตายตายนี่ตายหมู่เลยนะ
เนี่ยอยากยิงไอ้โจ้มากเลย
<laughs>
ขอย้ำ ผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในบ้านหลังนี้โปรดออกมาด่วน
ร้านของเนี่ยอยู่ในร้านของเนี่ยมาจ้าร้านของเนี่ย
พวกเราได้ล้อมไว้แล้ว ออกมาด่วน
เดี๋ยวเข้าไปดูมันก่อน ในนี้ไม่มีพี่
เราได้ส่ง เราได้ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่แล้ว
ร้านของร้านของ
ขอย้ำ
ประกอบของอยู่โอเวอร์คอกอยู่
หัวคอกด้วย
โอเวอร์คอกของอยู่เดี๋ยวก็มาร้านของเนี่ย
ไม่ใช่ร้านคอม
อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ร้านนี้ร้านนั่นร้านนั่นอะ
ไหนร้านร้านร้านไหนอะ
ร้านอยู่ตรงหน้าแล้วไอ้
ตีตีตี
ร้าน
เชี่ยกูติด ร้านเนี้ยร้านเนี้ยร้านเนี้ย
ไม่มี
นั่นไงเต้เต้
โอเวอร์คอกกันเองเลยมาดิ
เฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวแล้วหนึ่งแรกแล้วแรกไปแล้ว
ไง
ถ้าถือมีดให้เห็นกันอย่างนี้
ไอ้เป้มันจับง่ายสุดละ อันนี้แม็กก็เปล่า
ใช่
ใครนี่ใคร
เหลืองเนี่ยไอ้เหลืองไอ้เหลืองเนี่ยแม็ก
เบียร์
แต่แม็กต้องไปหาเออนั่นไงไอ้เหลือง
เจอเจอ เจอแล้ว
ไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ไอ้ ไอ้เหลืองไอ้เหลืองไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงเนาะน่ะ
ไอ้เหลือง เฮ้ย
วิชิตอุ้ยจ๋า
ปิ้ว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 
อ้าว
เพียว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 
อะไรอ่ะโอ้ดูปาก
เพียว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 
อี
ไอ้เป้ไอ้อินเดีย เป้หยุดนิ่งอยู่ที่นิ่งๆยังไงมึงก็ตายยังไงมึงก็ตายมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆมึงมึงจะตายดีหรือ
เอ้ยพี่เอาปืน
หาไปนั่งของ
เอาปืน
หาจะหาต้องไปพวกของกัน
อ้อมเอาปืน ไปเอาปืนอ้อมไปเอาปืนจะเข้าไปจะไปเข้าไปบังงา
ตอน ตอนนี้คือ พี่จะฆ่ามึงเมื่อไหร่ก็ได้เป้
ทาง
ตอนนี้พี่จะฆ่ามึงเมื่อไหร่ก็ได้เป้
บะเป้บังงาเว้ย
มึงติดกับพี่แล้วตอนเนี้ย
พ่อของก่อน
ปัก
ครับ
ปักทั้งคู่
วิ่งอ้อมไปเอาปืน โอ้โหเชิด ยิงไม่โดน
อุตส่าห์จะหาที่แอบขึ้นมาเจอพี่ Fak อ่ะ
คือปามีด
อ่ะ
ปามีดแบบมีดแม่งล่วงไปตีนะ
เออ
นี่ก็ยิงไม่โดนอีกนะโอ้อาดา
Help Help
Run for your life.
Run for your life.
Get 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 the hell
<laughs>
โอ้ย
ไอ้โจ้เหรอ
โคตรมั่ว
เอะ
โคตรมั่ว
เอาดิ
มั่วจริงๆ
เอาดิ อยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้ว่า What the fuck ก็มั่วเป็น
บางครั้งคนเราไม่ต้องมีเหตุผลก็ได้โจ้บอกตรง
ก็ดูดิ
เฮ้ยพี่พี่อย่าเอาผมเป็นแบบดิ
โอ้โห
ยิงไม่เลี้ยงเลย
ตามไอ้แม็กไงตามไอ้แม็ก
ชิบหายพอแล้วอันนี้ไม่มั่วอู้ชิ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
มั่วไปเรื่อย
เฮ้ย
นี่ก็มั่วไปเรื่อยจริงๆ
ความมั่วความ
ความมั่วไม่ไว้ชีวิตใคร
ไม่ความจริง
หาเอาไว้ นี่
พี่มีเกมบอยแอดวานซ์มาให้มึงเล่น เห็นไหม
นี่มันมาเนี่ยอ่ะมันมาเนี่ย
เฮ้ยเอาไว้เอาไว้ห้ามเข้ามา เข้ามายิงเข้ามายิง
พี่มีเกมบอยแอดวานซ์มาให้เล่นเห็นไหม
เข้ามายิง
ใครอยากเล่นเกม
นี่ไง
เฮ้ยอย่าบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งฆ่าพี่อย่าบึ้งฆ่าพี่อย่าบึ้งฆ่าพี่
เข้ามาตาย มาตายเนี่ย
อย่าบึ้งฆ่าพี่พี่มีเกมบอยแอดวานซ์มาให้เล่น เล่นไหม
มัน Nintendo หรือเปล่าพี่
ไม่ใช่เนี่ยเกมบอยแอดวานซ์ขาวรุ่นขาวดำอะลองดูดิ
โอ้ย
เฮ้ยมึงลองดูดิ
เอาไปเก็บปืน
มึงลองดูดิ มึงอย่าทำหน้าอย่างนั้นมึงอย่าทำหน้าเหย
ข้างหลังพี่ฟังเร็วๆเร็วๆ
มึงอย่าทำหน้าเหย มึงอย่าทำหน้าเหยไอ้แม็กซ์ ไอ้แม็กซ์
มันยิงทะลุไม่ได้นี่
ไม่ได้อะแม็ก
เอาแล้วเกมพลิกปามีโดนเกมบอยแอดวาน
เอ้ยมันไม่โดนอ่ะมันเด้งตัวออกมา
ไอ้แม็กซ์
เกมบอย ปามีโดนเกมบอยแอดวานเอาแล้วเออ
ไอ้แม็กซ์ ทะลุกระจกจ้าน้องแม็กซ์ซี